การดูแลรักษาและยืดอายุการใช้งานของยางมีอะไรบ้างมาดูกัน การสลับยางควรสลับยางทุก หมื่น กิโลแรกหลังจากที่มีการเปลี่ยนยางไป เพื่อให้ดอกยางสึกเท่ากันสม่ำเสมอทุกเส้น การเติมลมยางควรเติมลมยางในอัตราที่เหมาะสมสำหรับรถแต่ละประเภท โดยคุณสามารถเช็คลมยางได้จากในสมุดคู่มือ และในเสาเก๋งด้านในของรถครับ ขณะที่คุณขับขี่รถและรถมีอาการสั่นมาที่พวงมาลัย แสดงว่าคุณต้องรีบนำรถเข้ามาทำการถ่วงล้อที่ศูนย์บริการค็อกพิททันที การปรับตั้งศูนย์ล้อ คุณสามารถเช็คศูนย์ล้อได้ด้วยตัวเองง่าย ๆ โดยการขับรถทางตรงและปล่อยมือจากพวงมาลัย ถ้าหากว่ารถมีอาการเอียงซ้ายหรือเอียงขวา รีบนำรถเข้ามาปรับตั้งศูนย์ล้อได้ที่ศูนย์บริการค็อกพิทสงวนออโต้คาร์ หากไม่มั่นใจ คุณสามารถแวะเข้ามาเช็ค สามสิบห้า รายการได้ฟรีที่ค็อกพิทสงวนออโต้คาร์สาขาราชพฤกษ์ในโครงการเดอะซีซั่นวิลเลจถนนราชพฤกษ์ครับผม